สวัสดีครับ ผม Natthew AF5 นะครับ ก็สำหรับความรู้สึกที่จะต้องเข้ารายการ The Master อีกครั้งหนึงนะครับ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็รู้สึกคิดถึงวันวาน อันเก่านะครับ ที่เคยอยู่ในบ้านมาก่อนนะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้เข้าบ้านอีกครั้งแต่ไม่ใช่บ้าน AF แล้วเป็นบ้าน The Master นะครับ คราวนี้เนี่ยนัทก็คงไม่ได้เข้าไปเรียนหนังสือแบบนี้แล้วนะครับ แต่ว่าจะเข้าไปแสดงความสามารถแล้วก็โชว์อย่างมืออาชีพให้ทุกคนดูนะครับ ว่าหลังจากที่เรียนจบแล้วเนี่ยเป็นยังไงครับผมก็ตื่นเต้นครับจะได้กลับไปแสดงความสามารถอีกครั้งแล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่วันเสาร์เหมือนเดิมนะครับ ก็เตรียมตัวมาด้วยนะครับ เพราะว่าด้วยความตื่นเต้นที่มีอยู่เนี่ยมันผลักดันให้ไปเรียนแล้วก็ไปฝึกซ้อมอะไรต่างๆมามากมายครับรับรองว่าเต็มที่แน่นอนครับ การเตรียมตัวที่ต่างกันกับระหว่างตอนอยู่ AF5 กับตอนนี้นะครับ ที่จะเข้า The Master เป็น ตอนแรกเนี่ยตอนที่ยังเป็น AF5 อยู่เนี่ยก็คือยังไม่ได้เหมือนมีความรู้อะไรมากมายครับ ตั้งใจเดินตามความฝันอย่างเดียว ก็มาด้วยใจอย่างเดียว แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็คือเหมือนด้วยประสบการณ์อะไรที่ออกมาจากบ้านแล้ว แล้วก็ทำงานมามากมาย ก็เลยทำให้ต้องเหมือนดึงประสบการณ์ตรงนั้นที่ได้ทำงานเนี่ยมาใช้ใน The Master มากขึ้น เพราะว่าโชว์ในครั้งนี้มันจะไม่ใช่นักเรียนฝึกหัดต่อไปอะแต่ว่าเราต้องออกมาเป็น professional ที่แสดงคอนเสิร์ตได้อย่างดีที่สุด ครับผมก็สำหรับความรู้สึกที่คือด้วยที่ว่านัทเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นคือเป็น The Winner ที่เพิ่งออกมาจากบ้าน แล้วก็เรียกได้ว่าอายุน้อยที่สุด แล้วก็ชั่วโมงบินประสบการณ์ต่างๆเนี่ยก็ยังน้อยกว่าพี่ๆเขานะครับ ก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้กดดันอะไรครับ แต่ว่าดึงตรงนี้มาเป็นแรงผลักดันมากกว่าให้นัทตั้งใจมากขึ้นเพราะว่าพี่ๆเขาก็เก่งๆกันทั้งนั้น แล้วก็พี่ๆเขาได้มีโอกาสที่จะทำงานในวงการนี้มานานกว่า แล้วก็ได้มีประสบการณ์ทำงานหลายๆอย่างมากกว่าผม ก็เลยดึงตรงนี้แหละความรู้สึกเนี้ยที่แบบเฮ้ยเราต้องตั้งใจให้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ จะได้แบบถ้าเท่ากับคนอื่นเขาแล้วก็คนดูจะได้ไม่ผิดหวัง ครับผมก็สำหรับความรู้สึกเรื่องแฟนคลับอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือ สำหรับนัทเนี่ยนัทไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองได้เปรียบที่แบบเป็นเหมือนกับ AF รุ่นล่าสุดแล้วก็แฟนคลับยังเหนียวแน่นอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่า ถ้าถามนัทเนี่ยนัทรู้สึกว่าแฟนคลับทุกๆรุ่นเนี่ยยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับ ตั้งแต่ได้ร่วมงานคอนเสิร์ตทัวร์แฟนเทเชียที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าแฟนคลับของพี่ๆเขาไม่ได้หายไปไหนเลยจริงๆครับเพียงแต่ว่าพวกเราคนดูทุกๆคนแล้วก็ นัทเองเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเห็นแฟนคลับเขารวมตัวกันอะไรเงี้ยครับแต่คือในงานแฟนเทเชียนี่คือก็เห็นว่าแฟนคลับพี่ๆเขาก็ยังมาเยอะเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่า เราก็ไม่ได้แบบว่าได้เปรียบอะไรไปกว่าใครอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราอาจจะเหมือนกับ คนที่ไม่ถึงกับแบบเป็นแฟนคลับเหนียวแน่นเขายังคุ้นหูคุ้นตาเราอยู่อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเพิ่งออกมาจากบ้าน ครับก็สำหรับรายการ The Master นี่นะครับเอาเข้าจริงแล้วนัทก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับเพราะว่าได้มีโอกาสขึ้นแสดงคอนเสิร์ตทุกสัปดาห์4 สัปดาห์เป็นคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยก็คือนัทว่ามันเป็นกำไรแล้วเพราะว่าก็คืออย่างที่บอกว่าศิลปินหลายคนอยากที่จะได้มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่บ่อยๆครั้งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ The Master ทำให้นัทได้ขึ้นคอนเสิ ร์ตใหญ่หลาย ๆ ครั้ง ถ้าได้อยู่ต่อนานๆนะก็จะหลายครั้งไงครับก็คือก็ดีใจแล้วครับก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมากไปกว่าว่าเราจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่แล้วก็ประสบการณ์ที่จะได้ร่วมงานกับพี่ๆมืออาชีพแล้วก็จะได้ทำให้นัทเนี่ยแบบกลายเป็นมืออาชีพแบบพี่เขาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับสำหรับแฟนคลับแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่ติดตามนัทอยู่นะครับตั้งแต่สมัยที่นัทอยู่ AF5 เลยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยในรายการ The Master เนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันเกมโชว์นี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ก็อยากที่จะให้ทุกๆคนนะครับให้กำลังใจนัทเยอะๆแล้วก็ ถ้าใครอยากที่จะเห็นนะพัฒนาการของนัทนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามดูนัทใน The Master เยอะๆด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดใครอยากเห็นนัทอยู่ไปนานๆอยู่ไปหลายๆสัปดาห์อยู่ไปจนถึง Impact Arena นะครับก็นอกจากจะดูให้กำลังใจแล้วนะครับว่างๆก็หยิบมือถือขึ้นมากดโหวตให้นัทด้วยนะครับแล้วจะได้อยู่ไปนานๆแล้วก็ได้มีโอกาสเรียนรู้ไปกับพี่ๆเขาในฐานะมืออาชีพได้อีกนานๆนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณานะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันครับผมจะตั้งใจเต็มที่ครับขอบคุณครับ